ท่านดูสิพุทธมาได้แล้วพุทธท่านมาจริง อาธนาที่จะพบท่านเป็นครั้งสุดท้ายทำไมเราถึงจะไม่มาเราเป็นหนี้เจ้าเป็นหนี้ความรักและการช่วยเหลือของเจ้า,ามากมายทำไมเจ้าต้องร้อนรนด้วยล่ะเจ้ากลัวความตายอย่างนั้นพุทธาข้ากลัวความตาย แต่พอเห็นท่านความกล้าก็บังเกิดอีกครั้งอย่าก,กลัวเลยสุทธา,าที่ผ่านมาเจ้าที่ตนเองเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นมามากแล้วเจ้าจะไม่เจ็บปวดอย่างแน่นอนแค่ตั้งใจฟังสิ่งที่เราจะบอกแก่เจ้า แล้วเจ้าจะกล้ามาเชิญหน้ากับความตายเจ้าจะไม่กลัวอีกเลยจงหลับตาของเจ้าซะและตั้งใจข้าไม่ใช่แค่ตาคู่นี้ข้าไม่ใช่แค่ตาคู่นี้ข,นข้าไม่ใช่แค่หูคู่นี้ ข้าไม่ใช่แค่หูคู่นี้ข้าไม่ใช่แค่ลิ้นลิ้นนี้ข้าไม่ใช่แค่แลิ้นลิ้นนี้ข,ข,ข้าไม่ใช่แค่ร่างกายข้าไม่ใช่แค่ร่างกายนี้ข้าไม่ใช่แค่สตินี้ข้าไม่ใช่แค่สตินี้ทำไม่ได้เลยมีสมาธิสุทธา จงหลับตาของเจ้าเสียข้าไม่ใช่อย่างที่ข้าเห็นข้าไม่ใช่อย่างที่ข้าได้ยินข้าไม่ใช่อย่างที่ข้าได้ลินข้าไม่ใช่รสสัมผัสไม่ใช่ความคิดและสิ่งกระตุ้นเรา ข,ข,ข้าไม่ใช่อย่างที่ข้าเห็นข้าไม่ใช่อย่างที่ข้าได้ยินข้าไม่ใช่อย่างที่ข้าได้กลิ่นข้าไม่ใช่รสสัมผัสไม่ใช่ความคิดและสิ่งกระตุ้นเราข้าไม่ใช่ภาพนี้ ไม่ใช่สียงนี้ข้าไม่ใช่กลิ่นนี้ไม่ใช่ความคิดนี้ไม่ใช่รสนี้ไม่ใช่สตินี้ข้าไม่ใช่กลิ่นนี้ไม่ใช่ความคิดนี้ไม่ใช่รสนี้สตินี้พูดต่อสิพุทธะข้าไม่ใช่ธาตุของโลกนี้ข้าไม่ใช่ท้องฟ้า ข้าไม่ใช่อาการข้าไม่ใช่น,น้ำข้าไม่ใช่สติของข้าเช่นกันไม่มีท่านใดรั้งข้าไว้ได้ชีวิตและความตายจับข้าไม่ได้ชีวิตและความตายจับข้าไม่ได้ที่ข้ายิ้มนั้นเพราะข้าไม่ได้เกิด และข้าไม่ได้ตายชีวิตไม่ได้ให้กำเนิดข้าและความตายก็พรากชีวิตข้าไปไม่ได้ตัวตนของข้าไม่พึ่งพาชีวิตและความตายไม่มีทางเป็นไปได้เป็นอะไรไปสุดทตา เ้าทำไม่ได้เลยทำได้สิพุทธะทุกคำท,ที่ท่านพูดดังกล้องอยู่ในวิญญาณของขา้าเหมือนหยดน้ำคา้างข้าข้ร้องไห้เพราะว่า หลายปีมานี้ก็อยู่ใกล้ชิดท่านก็เฝ้าดูท่านและตอนที่ข้าจะตายก็มีโอกาสเข้าใจการทศนสาของท่านท่านช่างเป็นเสดเสดจริงนะท่านลบ แล้วความกลัวตายของขา้าที่ติดติดอยู่ในใจของข้านี้ออกไปจนสิน้นก็จะลาโลกนี้ข้าแค่อยากเห็นท่านจะลมหายใจเฮือสุดท้าย